กดไปปุ๊บอะมันคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์แม่กดลิงก์ไปปุ๊บมันจะดูดเงินทำธุรกรรมทางการเงินของแม่หมดทุกบัญชีนะจ๊ะบางคนโดนเอาชื่อไปกู้เงินในแอปพลิเคชันด้วยลูกค้ามาแบบ มาร้องขอให้หนูช่วยหนูบอกหนูช่วยไม่ได้เพราะหนูแจ้งตลอดว่าห้ามกด40คนสุดท้ายค่ะ40คนสุดท้ายสอเสือเลข1ค่ะ40คนสุดท้ายสอเสือเลข1ค่ะเดี๋ยวลงไลฟ์ปุ๊บแอดมินจะไล่ตอบทันทีค่ะ40คนสุดท้ายสอเสือเลข1จ้ะแม่จ๋า40คนสุดท้ายจ้ะสอเสือเลข1 99 บาทนะแม่แม่ฟังหนูนะแม่เสียเงิน99 บาทแล้วแม่อยู่ในกลุ่ม VIP ได้ตลอดชีพแล้วแม่ได้เครื่องราง1ชิ้นแล้วแม่ได้ธูปในราคา99 บาท แล้วแม่ได้เครื่องรางแล้วแม่ได้ธูปในราคา99 บาทใครที่ยังไม่ได้เข้าสอเสือเลข1รีบเลย ใครที่ยังไม่ได้เข้าสอเสือเลข1รีบเลย มิจฉาชีพ
เปิดแล้วจ้า
ห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดนะคะที่คอมเมนต์อยู่อ่ะลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพนะห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพนะคะป้านุ้ยน้องวานลงไปซื้อกระดาษ A4 กับปากกาให้น้องเลยดิเดี๋ยวน้องจะเขียน เดี๋ยวรอในไลฟ์แป๊บนึงเดี๋ยวเขียนเลขให้ รอในไลฟ์แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขียนเลขให้ โอนแล้วขอบคุณค่ะ มิดเยอะจังมิดเยอะจริงแม่ใครโอนแล้วแจ้งโอนไว้ในแชทเลยเดี๋ยวแอดมินจะกำลังไล่ดึงนะแอดมินหนูกำลังไล่ดึงแล้วนะแม่ แอดมินกำลังไล่ดึงแล้ว รัฐบาลไทยงวดนี้หนูฟัน7มาล้าน% หนูมั่นใจ7มาก หนูฟัน7มาล้าน% หนูมั่นใจ7โคตรมั่นใจ7เลย พูดจริง พูดจริงพูดจริง ลูกค้าหนูจะบอกแบบนี้นะบางคนไปเสียเงินให้มิจฉาชีพก็ไม่ได้เข้ากลุ่มบางคนไปสมัครเว็บพนันก็ไม่ได้เข้ากลุ่มหนูไม่มีเว็บพนันไม่มีบ้านหวยลูกค้าจะเข้ากลุ่มหนูก็คือลูกค้า CF สินค้าร้านหนูวันนี้หนูให้ลูกค้า F ในราคา99 บาทเครื่องรางหนูสุ่มไปให้ลูกค้าได้ธูปได้เข้ากลุ่มได้เครื่องรางได้3อย่างในราคา99 บาท2นะคะบางคนนะคะไปเสียค่าเข้ากลุ่ม300 500 1,000 1,500 3,000 9,000 5,000ของหนูอะลูกค้า99 บาทลูกค้าอยู่ได้ตลอดชีพอยู่จนกว่าลูกค้าจะตายลูกค้าตายแล้วลูกค้าโทรศัพท์ส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานก็เข้าต่อได้เลยแนวทางของหนูอะปังทุกวันลูกค้าไปถามคนที่อยู่ในกลุ่มได้เลยนอยเราได้กินกันทุกวันฮานอยลาวรัฐบาลไทยเราเข้ามาแล้ว5งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่6เราเข้ามาแล้ว5งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่6รัฐบาลไทยหนูฟันเลยนะแม่หนูมั่นใจมากงวดนี้มี7 ล้าน% รัฐบาลไทยงวดนี้มี7 ล้าน% งวดประจำวันที่1กันยายนพุทธศักราช2567หนูมั่นใจว่ามี7มาล้านเปอร์เซ็นต์ หนูมั่นใจ7มาล้านเปอร์เซ็นต์ใครจะเข้ากลุ่มสอเสือเลขหนึ่งค่ะแม่คะหนูจะปิดไลฟ์แล้วนะเดี๋ยวหนูรอพี่สาวไปซื้อกระดาษมาหนูจะเขียนแนวทางให้แล้วจะปิดไลฟ์แล้วนะแต่ว่าเป็นแนวทางที่หนู เน้นให้นะแต่ว่าตัวที่หนูที่ปู่ให้มาหนูขออนุญาตตัวที่ปู่ให้มาหนูขออนุญาตเก็บไว้ในกลุ่ม โอเคไหมแม่ ตัวที่ปู่ให้มาหนูขออนุญาตลงให้เฉพาะในกลุ่มนะ ตัวที่ปู่ให้มาหนูขออนุญาตลงให้เฉพาะในกลุ่มนะโอเคไหม โอเคไหมคะ สอเสือเลขหนึ่งค่ะแม่ค่ะ99 บาทค่ะฟังหนูให้ดีอีกรอบนึงหนูจะวนให้ฟังนะแม่ห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์ที่เขาคอมเมนต์มาหน้าไลฟ์สดนั่นคือมิจฉาชีพหนูมีเพจเดียวเพจแม่น้ำ188ผู้ติดตามมากกว่า200,000มากกว่า300,000คนผู้ติดตามมากกว่า300,000คนแล้วนะตอนนี้แล้วที่สำคัญนะคะ สมัครแล้วครับไม่มีอะไรให้สมัครค่ะถ้าสมัครคือพี่โดนมิจฉาชีพหลอกค่ะ ของหนูไม่มีสมัครเว็บพนันไม่มีบ้านหวยค่ะไม่มีค่ะพี่ที่บอกว่าสมัครแล้วพี่สุพลจันแช่มขอบยินดีด้วยค่ะพี่โดนมิจฉาชีพหลอกค่ะ ปากกามีสีดำปะ
ไม่มีเลยมีแต่สีน้ำเงิน ได้ไหม
มีแดงปะ
แดงก็ไม่มี
ไว้
มีสีเดียว
ในร้านเขามีปะ
จะไปขอยืมพี่เขาไป
มาหนูดูให้
วันนี้ชอบสั่นไหมวันนี้ชอบสั่นมี ชอบสั่นไม่มีนะ
พี่กดลิงก์หน้าไลฟ์สดหนูแสดงความยินดีกับพี่เลยค่ะพี่โดนมิจฉาชีพค่ะแล้วเดี๋ยวพี่รอสักพักหนูเงินพี่จะออกจากบัญชีไป หนูไม่มีกลุ่มใน Facebook ค่ะแม่ค่ะหนูไม่มีกลุ่มใน Facebook ค่ะ ไม่มีกลุ่มใน Facebook ค่ะแม่ ชื่อบัญชีเป็นบริษัทแม่น้ำ188จำกัดค่ะชื่อบัญชีเป็นบริษัทแม่น้ำ188จำกัดค่ะไม่มีบัญชีอื่นใดนะจ๊ะ หนูแจ้งเลยนะแม่ บัญชีบริษัทแม่น้ำ188นะจ๊ะไม่มีบัญชีอื่นนะจ๊ะ บัญชีอื่นคือมิจฉาชีพนะจ๊ะรหัสสอเสือเลขหนึ่งค่ะใครจะเข้ากลุ่มพิมพ์สอเสือเลขหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรอปากกาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอปากกาแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยไอที่เขียนว่าหวยแม่นรวยทรัพย์เนี่ยมิจฉาชีพพี่ไปสมัครเลยเว็บพนันแล้วเดี๋ยวพี่รอโดนหลอกดูดเงินได้เลย ขนาดแหกปากพูดพี่ยังโง่เชื่อขนาดนี้เลยหนูก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วโง่ต่อไปค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะกับความโง่ของคุณ หนูไม่รู้จะพูดไงแล้วไงหนูอธิบายจนไม่รู้อธิบายไงพอโดนหลอกดูดเงินทำไงรู้ปะด่าหนู เข้าใจไหม พอโดนหลอกดูดเงินโดนเขาหลอกเงินโดนเขาโกงเงินด่าหนู มาด่าหนูแต่รู้ว่าหนูตัวจริงนะรู้ว่าเนี่ยเพจจริงนะแต่ว่าเวลาที่ไปสมัครเว็บพนัน ไม่รู้ เชื่อเขาพูดอะไรเชื่อหมด เขาพูดอะไรเชื่อหมดเลย
มี แบบเดียว
โอ้ งงแต่เวลาด่าหนูได้นะ อีขี้โกงอีเหี้ยนั่นนู่นนี่ด่าหนูได้หมดแต่เวลาที่แบบกูไลฟ์สดนี่เปล่าไม่มาดูกู มาซอเสือเลขหนึ่งนะจ๊ะสรุปรัฐบาลไทยสรุปรัฐบาลไทยลงให้หลังจากจบไลฟ์สด สรุปรัฐบาลไทยลงให้หลังจากจบไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวอันนี้หนูแบ่งปันเป็นแนวทางให้คร่าวๆสำหรับคนที่ยังไม่ได้คนที่ไม่ได้เข้ากลุ่มหนูแบ่งปันให้นะ หนูแบ่งปันให้สำหรับคนที่ไม่ได้เข้ากลุ่มใช่แล้วค่ะพี่อะไรนะพี่ฟองฝันขอบคุณนะคะ มันคือบจก.แม่น้ำ188ถูกต้องเลยค่ะ ขอบคุณครับหนูขออนุญาตนะ เล็กเนาะ
ใช่
รัฐบาลไทยหนูฟัน7มาล้าน%นะคะเดี๋ยวให้แคปนะ อันนี้หนูแบ่งปันให้นะ อันนี้หนูแบ่งปันให้นะเพราะว่าบางคนไม่ได้เข้ากลุ่ม ส่วนใครเข้ากลุ่มจบไลฟ์สดไปเอาเลยเลขปู่หนูไม่ได้ปล่อยเลขปู่หนูขอลงให้แค่ในกลุ่มปู่ให้เนี่ยที่ปู่ให้เราอ่ะปู่ให้เรามา46 46ปู่ให้46มาแล้วหนูก็เลยกลับหัว49แต่ว่ารัฐบาลไทยปู่ให้มาเดี๋ยวหนูจะลงให้เฉพาะในกลุ่มนะคะห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพนะห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพ อีแฟร์อะไรเนี่ยแฟร์ ZX เนี่ยมิจฉาชีพค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดเลข7ขึ้นมาให้หนูหน่อยใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลข7ขึ้นมาให้หนูหน่อยใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลข7ขึ้นมาให้หนูหน่อยรัฐบาลไทยนะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลข7ขึ้นมาให้หนูหน่อยใครโอนแล้วรอแอดมินดึงเข้ากลุ่มแป๊บเดียวนะจ๊ะรอแอดมินดึงเข้ากลุ่มแป๊บเดียวนะใครโอนแล้วรอแป๊บเดียวเด้อใครแคปหน้าจอกด7ขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์สอเสือเลข1เลยค่ะใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์สอเสือเลข1เลย ทำไมมันแฟร์มันคือบล็อกช้าบล็อกมันไม่ได้หรอทำไมมันถึง
ไปแล้ว
มันเม้นมาเป็นได้ยาวเป็น10-20 อันเลยเนี่ยดูดิเนี่ยมีแต่มันทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม มันไปแล้วตาบอกมันไปแล้ว
สอเสือเลข1นะคะหนูเปิดรอบสุดท้ายนะคะ หนูจะลงไลฟ์แล้วนะหนูบอกก่อนนะถ้าหนูลงไลฟ์ไม่มีเข้ากลุ่มนะคะถ้าหนูไม่ได้ไลฟ์สดหนูไม่เปิดให้เข้ากลุ่มนะแม่หนูไม่ได้ไลฟ์สดหนูไม่เปิดให้เข้ากลุ่มนะ ใครจะเข้ากลุ่มสอเสือเลข1เลยค่ะ เดี๋ยวในกลุ่มหนูจะลงเลขปู่ให้เป็นเลข2ตัวหางเดียวในกลุ่มหนูจะลงเลขปู่ให้เป็นเลข2ตัวหางเดียวโอเคไหมคะ ในกลุ่มหนูจะลงเลข2ตัวให้นะคะเป็นเลขปู่ให้เป็นเลข2ตัวหางเดียวรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนะ2ตัวหางเดียวจบไลฟ์สดหนูลงให้เลย จบไลฟ์สดปุ๊บหนูลงให้เลยค่ะ จบไลฟ์สดปุ๊บหนูลงให้เลยค่ะ70คนสุดท้ายค่ะสอเสือเลข1ค่ะใครจะเข้ากลุ่ม70คนสุดท้ายค่ะปิดแล้วปิดจริงปิดจังลงไลฟ์เลยแล้วก็จะไปดึงเข้ากลุ่มแล้ว ลูกค้ารอดูในแนวทางในนั้นแบบสวยๆได้เลยวันนี้ใครได้ลาวหนูดีใจด้วยนะแม่นะใครได้ลาวหนูดีใจด้วยเดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวหนูจะลงรัฐบาลไทยชุด ไอ้นี่ให้ละ ได้แอดมินลงเลย